สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของโครงสร้างของพืชนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกัน เรามาทราบจุดประสงค์ของการเรียนรู้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ก็คือ 1. นักเรียนรู้จักส่วนประกอบภายนอกของพืช และ 2. นักเรียนสามารถอธิบายส่วนประกอบภายนอกของพืชและหน้าที่ของพืชได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูความหมายและหน้าที่ของส่วนประกอบภายนอกของพืชกันนะคะ พืชเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกับคนและสัตว์ และมีลักษณะโครงสร้างแตกต่างจากคนและสัตว์ ลักษณะโครงสร้างภายนอกของพืชประกอบไปด้วย ราก ลำต้น ผล ใบ และดอก ซึ่งแต่ละส่วนจะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ดังภาพที่นักเรียนได้เห็นโครงสร้างภายนอกของพืชได้แก่ ดอก ผล ใบ ลำต้น และรากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าที่ของส่วนประกอบเหล่านี้กันนะคะ 1. รากเป็นส่วนประกอบของต้นพืชที่เจริญลงสู่พื้นดิน มีหน้าที่ยึดลำต้นของพืชให้ติดแน่นกับดิน ไม่โค่นล้มได้ง่าย และดูดน้ำและแร่ธาตุอาหารในดินขึ้นไปเลี้ยงส่วนต่างๆ 2. ลำต้นเป็นส่วนประกอบของพืชที่เจริญขึ้นสู่อากาศ มีหน้าที่ชูกิ่งก้านและใบให้ได้รับแสงแดดอย่างเพียงพอนะคะ และ 3. ใบเป็นส่วนประกอบของพืช ใบรับแสงและอากาศ เพื่อนำไปใช้ในการสร้างอาหารของพืช ใบของพืชแต่ละชนิดจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ต่อไป 4 ก็คือดอกนะคะ เป็นส่วนประกอบที่สำคัญของพืชที่สวยงามนะคะ ดอกของพืชบางชนิดมีสีสันที่ฉูดฉาด บางชนิดมีกลิ่นหอม สีและดอกไม้จะช่วยล่อแมลงให้มาผสมเกสรนะคะทำให้เกิดเป็นผลและพืชต่อไป ดังนั้นดอกจึงมีหน้าที่ในการสืบพันธุ์นะคะ 5. ผลและเมล็ดนะคะ ผลของพืชที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของดอกนะคะ ที่ได้รับจากการผสมพันธุ์ ภายในผลที่มีเมล็ดอยู่นะคะ เมื่อนำเมล็ดไปปลูก ก็จะงอกมาเป็นต้นพืชใหม่นะคะ และจะมีลักษณะที่เหมือนต้นพืชที่ให้เมล็ด ดังนั้นผลจึงมีหน้าที่ในการขยายพันธุ์นั่นเองนะคะ พืชแต่ละชนิดจะมีโครงสร้างที่เหมาะสมกับบริเวณที่ขึ้นนะคะ ตัวอย่างเช่น พืชบกนะคะ พืชบกจะขึ้นอยู่บนบก จะมีลักษณะลำต้นที่แข็งแรงนะคะ และก็มีรากหยั่งลึกลงไปในดินนะคะ เพื่อช่วยในการยึดลำต้นให้ตั้งอยู่ได้นะคะต้นอะไรคะต้นมะพร้าวนั่นเองนะคะ ต่อไปพืชน้ำนะคะ พืชน้ำจะขึ้นอยู่ในน้ำนะคะลำต้นจะไม่ใหญ่นัก จะมีรากและลำต้นช่วยให้ลอยน้ำได้นะคะ ต่อไปเรามาดูพืชที่ขึ้นอยู่บนต้นไม้อื่นนะคะ พืชจำพวกนี้จะมีลำต้นไม่ใหญ่และมีน้ำหนักไม่มากนักนะคะ เพื่อให้ต้นไม้ที่ยึดเกาะและรับน้ำหนักได้นะคะ พืชชนิดนี้คือต้นอะไรคะ ก็คือกล้วยไม้นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เราก็ได้เรียนรู้กันไปในเรื่องของโครงสร้างของพืชและก็หน้าที่ของพืชนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนคงจะมีความรู้ความเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดในวันนี้กันเลยนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะสำหรับวันนี้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ คุณครูขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย